ขอโทษ อืม อืม ให้เธอ สะ ฮู้ กลัวทำไม เฮ้ย EQ ไว้เอาอย่าให้มี EQ EQ มันไม่ใช่งานนะครับเดี๋ยวแต่งเองแต่งเองละโตแล้ว ยัง อืม อืม อืม
เหงา ไม่ได้เป็นแฟน
อ่ะไปตอนสุดท้าย
Make a word
ขอให้มี
with a, g, ugh to match the picture. Bug, b, b, ugh, bug. Rug, r, r, ugh, rug. Mug, m, m, ugh, mug. Hug.
Ugh. Hug. Good job. You know. Hug. Bug. Mug. Rug.
เจ๊นี่น้ำซุปสูตรต้นตระกูลเจ๊อะ
โอ้ไม่ใช่นะคะเจว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนเลยค่ะ
เออไม่ใช่นะคะ
ผิดพลาดบ้าบอเลยกบอยู่ในกาน้ำร้อนขนาดเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องเจ๊ถึงที่สุดเลยคอยดูนะจะให้ร้านเจ๊งเลย
ที่คลาส เออ
ใจเย็นๆก่อนนะคะ
ไม่เย็นแล้ว
อืม
มันเข้าไปอยู่ได้ไงอ่ะ
บอก
เป็นไงบ้างลูก
ผมไม่ค่ะ
ยัง
น้ำหน้า โดนค่าทำขวัญบานแน่ๆเจ๊อยากเคี่ยวกับฉันดินะ
ใจ
ไอเด็ก
ขำปามี่ อืม อืม มอม ขำขำ
ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับสภาวะแวดล้อมอันเนื่องมาจากมลพิษหรือความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเกิดขึ้นในที่หนึ่งที่ใดก็ตามย่อมส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงที่อื่นๆด้วยเหตุนี้ทุกคนทุกประเทศในโลกจึงย่อมมีส่วนรับผิดชอบอยู่ด้วยกันทั้งในการแก้ไขลดปัญหาและปรับปรุงสร้างเสริมสภาวะแวดล้อมให้กลับคืนมาสู่สภาพอันจะเอื้อต่อการมีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุขของตนเองและเพื่อนมนุษย์ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว